สวัสดีครับผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พบกับผมซันโวอีกเช่นเคยกันนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สะพานหินกันนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจรับชมกันได้เลย สะพานหินเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งที่สวยที่สุดในจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ มีทั้งทะเลและก็วิวภูเขาด้วยนะครับ สาเหตุที่ผมเลือก อาชีพและก็เลที่นี่ก็คือ ผมอยากจะทำเกี่ยวกับภัตตาคารอาหาร เรือสำราญครับ โดยเราจะเน้นที่อาหารซีฟู้ดพวกซีฟู้ด พวกกุ้งมังกร อะไรประมาณนี้นะครับ และผมก็มองอีกว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากเลยนะครับ เพราะว่า มีแหล่งธรรมชาติที่สวยงาม และก็ลูกค้าสามารถ กินอาหารได้อย่างอร่อย และสามารถดูวิวธรรมชาติได้สวยงาม อีกที่หนึ่งเลยนะครับ และก็สำหรับนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะขอบคุณครับ